แล้วครับพี่กระบะผ่อน 5,000 กว่าแถมใช้เงินออกรถแค่ 500 เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ 5 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับจัดหนักจัดเต็มครับคันนี้ยังไม่ใส่แม็กมาเพราะอะไรหรือเปล่า 5 คนแรกที่โทรมาที่เบอร์ 097-939-3944 จะวิ่งอะไรนักหนาเนี่ย ไปต่อเลยครับพี่นะคันนี้จัดไปครับพี่สุดๆครับคันนี้พี่ผมบอกเลย 5 คนแรกนะที่โทรมา 097-939-3944 หรือ add ไลน์ที่ @popk นะครับผมจัดโซนลงแม็กให้ฟรีอีกด้วย คือเป็นไงครับพี่รถของเราการันตีนะบางคนบอกเฮ้ยผ่อน 5,000 กว่ามันมีได้ด้วยเหรอวะเนี่ยรับประกันครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ไม่สะดวกมาผมเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศด้วยครับออกโคตรง่ายบัตรประชาชนใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแถมอนุมัติภายในวันเดียวย้ำนะครับพี่ด่วนเลยมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นลงแม็กมาแล้วจะเป็นยังไงเหมือนคันที่พี่เห็นนี่เลยครับ5 คนแรกเท่านั้นออกรถ500ผ่อน 5,000 กว่าอย่าลืมกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อติดตามครับ